อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วก็คือเพื่อทำให้เกิดความมั่นคง แล้วก็มีความสงบเรียบร้อยตามบริเวณชายแดนไทยเมียนมา รวมถึงการป้องกันปราบปรามปัญหาอาชญากรรมที่ข้ามชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติด เรื่องการค้ามนุษย์ และก็ online scam ข้อที่สองคือต้องการเห็นเครื่องมือและ infrastructure ทุกอย่างที่จะทำให้การค้าขายตามบริเวณชายแดนนะครับกลับคืนสู่ปกติ ทั้งนี้ก็เพื่อให้พี่น้องชาวไทยและชาวเมียนมาได้สามารถทำการค้าขายบริเวณชายแดนได้อย่างเป็นปกติ โดยเร็วที่สุด นะครับ ประเด็นหลักในวันนี้ที่ได้คุยกันมากก็คือในเรื่องของการจัดระเบียบพื้นที่ ชายแดนไทยเมียนมา เพื่อป้องป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทั้งหมด แล้วก็ กิจกรรมที่ไม่พึงประสงค์อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้ว นะครับ ที่ประชุมได้เห็นพ้องกับกรอบและแนวทางในการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาโดยเฉพาะในจังหวัดตาก ซึ่งวันนี้ก็ได้รับความกรุณาจากทั้งกองทัพกองทัพบก กองทัพไทย แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับได้ได้เดินทางรวมทั้งตม.ของจังหวัดตากก็ได้ กรุณาเดินทางมาให้ข้อมูล แล้วก็ประชุมร่วมกับเราเป็นอย่างดีนะครับ หัวใจสำคัญของกรอบ ในเรื่องของกรอบแนวทางที่เราได้คุยกันในวันนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือการควบคุมเพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายปัจจัยต่างๆ ทั้งคนสิ่งสิ่งของและสินค้าทรัพยากรต่างๆ ที่จะนำไปสู่การสนับสนุน กิจกรรม ในพื้นที่ที่ไม่เป็น ที่ที่พึงประสงค์หรือไม่ไปสนับสนุนการก่ออาชญากรรมข้ามชาติ นะครับ ในส่วนของคนจะมีมาตรการ ไม่ไม่ไม่ใช่แค่ควบคุมนะครับ แต่ว่าจะมอนิเตอร์แล้วก็จะ พยายามที่จะ ไม่ให้มีการไม่ให้มีบุคคลที่ต้องสงสัยนะครับ เข้าไปในพื้นที่ชายแดนเพื่อไปใช้ประโยชน์ในประเทศไทยเพื่อไปทำอาชญากรรมหรือไปสร้าง กิจกรรมที่ไม่เป็นที่พึงประสงค์ หรือทำให้เกิดเป็นการก่อทำให้เกิดอาชญากรรมข้ามชาติในครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะยิ่งคนต่างชาติด้วยนะครับ เราก็จะมีการมอนิเตอร์ แล้วก็ ถ้าใครที่ เป็นบุคคลที่ต้องสงสัยแล้วก็อาจจะมีการควบคุมเพื่อไม่ให้ คือมีมาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของสินค้าและ ในส่วนของสินค้าหรือ วัตถุ อะไรต่างๆ รวมทั้งทรัพยากรอื่นๆ ก็จะ เพิ่มความเข้มงวด กวดขันในการตรวจสอบในช่องข้ามแดนทุกประเภท รวมถึงท่าข้ามที่เป็นท่าข้าม ตามช่องทางธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม มาตรการความเข้มงวดในการตรวจสอบสินค้าข้ามแดน และก็ผ่านแดน เป็นการ เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมทั้งเราจะมีที่ประชุมได้ตกลงว่าเราจะมีการประชาสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งเมียนมาได้เพื่อความร่วมมือที่ดีแล้วก็ทำให้การมาตรการต่างๆที่ที่ประชุมได้ พูดไปแล้ว มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของความร่วมมือระหว่างประเทศเราก็จะยกระดับความร่วมมือกับประเทศต่างๆทั้งต้นน้ำก็คือจากประเทศจีนแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนแล้วก็ประเทศ ที่มีชายแดนติดกับเราก็คือเมียนมา รวมทั้งจะยกขึ้นพูดในกรอบของความร่วมมือในอนุภูมิภาคต่างๆนะครับเพื่อให้เป้าหมายในการแก้ปัญหา ของเราเนี่ยซึ่งกระทบกับความความความสุขแล้วก็ความสงบสุขของทุกประเทศ ได้ได้สำเร็จผลมากยิ่งขึ้น ในส่วนของกลไกการขับเคลื่อนในการปฏิบัตินะครับในในส่วนกลางจะให้มีคณะทำงานโดยท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นประธานเพื่อทำหน้าที่บูรณาการในระดับนโยบายทั้งหลายณขณะนี้ที่ประชุมได้ขอให้ท่านเลขาช่วยบูรณาการในเรื่องขององค์กรที่มีอยู่แล้วนะครับรวมทั้งกลไกของ การปฏิบัติระเบียบต่างๆที่มีอยู่แล้วบางครั้งอาจจะเป็น ออกมาเป็นเป็นลักษณะของ ชั่วคราวหรือเป็น เป็นการออกระเบียบมาเพื่อเซิร์ฟในองค์กรใดองค์กรหนึ่งก็อยากให้ทางท่านเลขาสมช.ได้ทำ มีการประชุมกลุ่มย่อยแล้วก็ได้คำนึงถึงประเด็นที่จะบูรณาการในเรื่องของความร่วมมือระหว่างองค์กรต่างๆและ การที่จะบูรณาการ กฎระเบียบกฎหมายที่เรามีอยู่แล้วให้เป็นในทิศทางเดียวกันแล้วก็พยายามลดความไม่ชัดเจนไม่โปร่งใสในกฎระเบียบและองค์กรทุกองค์กรให้มากที่สุดเพื่อให้เซิร์ฟผลประโยชน์ร่วมกัน ในในท้ายสุดก็คือผลประโยชน์ของประเทศชาติ ในระดับพื้นที่ก็จะมอบหมายศูนย์สั่งการชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านเมียนมาจังหวัดตากนะครับซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานซึ่งวันนี้ก็ได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่าเข้ามาร่วมประชุมด้วยแล้วก็ทำให้เราได้เห็นภาพของการบริหารจัดการได้มากยิ่งขึ้นที่จะนำไปสู่การบูรณาการในท้ายสุดในเรื่องต่างๆนะครับในในประเด็นสุดท้ายที่ประชุมได้ย้ำให้หน่วยงาน ทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไปพิจารณาว่าบทบาทหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละหน่วยงานมีอะไรบ้างนำกลับมาพูดคุยกันเพื่อกำหนด plan of action ให้ชัดเจนว่าแต่ละหน่วยงานที่มีบทบาทอยู่ในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ชายแดนตรงบริเวณนั้นเนี่ย ในส่วนของกองทัพต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม มหาดไทยทำอะไรบ้าง ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศแรงงานทุกหน่วยงานที่มีบทบาทอยู่ในการแก้ไขปัญหาบริเวณชายแดนได้ กำหนดบทบาทให้ชัดเจนแล้วก็นำมาแลกเปลี่ยนกันเพื่อบูรณาการหน้าที่ของทุกหน่วยงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน นะครับทั้งนี้ก็เพื่อแล้วก็เข้มงวดไม่ให้เจ้าหน้าที่ทุกรัฐทุกระดับนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายของอาชญากรรมข้ามชาติโดยปรากฏหากปรากฏความเกี่ยวข้องก็จะต้องดำเนินการเด็ดขาดหรือที่เรียกว่า zero tolerance นะครับ นอกจากนี้ยังมีที่ประชุมเองก็ยังได้เห็นชอบ แนวทางหรือกรอบที่จะให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมแก่กลุ่มเปราะบางตามแนวชายแดนไทยเมียนมาในสองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือในเรื่องของสาธารณสุขซึ่งปัญหาสาธารณสุขเนี่ยจะมีผลกระทบเกี่ยวข้องโดยตรงกับประเทศไทยไม่ว่าทุกท่านคงทราบว่ามีการแพร่ระบาดของโรคบางบางประเภททั้งนี้ถ้าเรามีความร่วมมือและให้ความช่วยเหลือเขาให้ความดูแลในเรื่องของมนุษยธรรมตั้งแต่ต้นน้ำก็คือกลุ่มเปราะบางเหล่านี้ โดยเฉพาะยิ่งชาวเมียนมาที่มีมีโรคต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราสามารถควบคุมโรคให้อยู่ในขอบเขตที่จำกัดและไม่มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในบริเวณชายแดนได้ อีกด้านหนึ่งที่ผมและก็ที่ประชุมให้ความสำคัญมากก็คือเรื่องของการศึกษานะครับ ก็จะจะใช้โอกาสที่ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยไปในเรื่องของการให้โอกาสทางด้านการศึกษาแก่กลุ่มเปราะบางก็คือเยาวชนหรือเด็กของชาวเมียนมาที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบนะครับให้เขาได้มีการศึกษาที่ดีได้มาตรฐาน ซึ่งอันนี้จะเป็นการแสดงบทบาทที่นำของประเทศไทยในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือทางด้านการมนุษยธรรมด้วยเช่นกันครับ ก็ตรงนั้นก็เป็นการผลของการประชุมคร่าวๆของคณะกรรมการ ที่เกี่ยวข้องกับประเทศเมียนมา
ท่านรัฐมนตรีครับไอ้ประเด็นประเด็นเรื่องไฟฟ้าที่เขากำลังพูดถึงกันอยู่อะฮะ
มีคุยเรื่องตัดไฟไหมคะท่านคะ
ซึ่งก็ได้ก็ได้ก็ได้พูดกันแต่ว่าอันนี้ในรายละเอียดอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าผมอยากเห็นว่าการ ที่จะมีก่อนที่มี decision อะไรออกไปนะครับก็อยากเห็นให้ทุกหน่วยงานมาบูรณาการไอ้ไอ้กฎระเบียบหรือ จุดมุ่งหมายของแต่ละคนก่อนผมทราบว่าและได้มอบท่าน ท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับไปคุยในเรื่องนี้ในรายละเอียดด้วยเพื่อรับฟังทุก ข้อคิดเห็นของทุกฝ่ายให้ให้ให้ชัดเจนก่อนที่จะมี decision ครับ
ตอนนี้ใครจะเป็นเจ้าภาพหลักอะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนหน่วยงานต่างๆโยนกันไปโยนกันมา
อย่างอย่างที่ผมเรียนครับว่าในท้ายสุดแล้ววันนี้ที่ประชุม พยายามที่จะเห็นเห็นด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่า คณะทำงานหรือคณะอนุกรรมการที่ ได้มอบที่ที่ประชุมมอบหมายท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติไปไปไปประชุมต่อจะต้องบูรณาการในสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือบูรณาการบทบาทหน้าที่ขององค์กรที่มีอยู่แล้วนะครับและก็บูรณาการในเรื่องของกฎระเบียบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็นำเสนอให้กับคณะ คณะกรรมการของสภาความมั่นคงแห่งชาติใหญ่เป็นผู้อนุมัติตัดสินใจในท้ายที่สุดครับ
มันมันจะใช้เวลานานมากนะรัฐมนตรีเพราะตอนนี้มันเหมือนกระแสอยากจะให้ตัดไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไวๆ
ก็ก็ก็อันนี้เท่าที่เท่าที่คุยกันเมื่อกี้ก็จะเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ อย่างอย่างอย่างไม่เกินหนึ่งเดือน อันนั้นนั่นคือ ไทม์ไลน์ที่ให้ที่ที่ประชุมให้ไว้แต่ว่าถ้าเร็วกว่านั้นได้ท่านเลขาธิการ สภาความมั่นคงแห่งชาติท่านเลขาฉัตรชัยก็ตั้งใจอย่างอย่างมากที่จะทำให้มันเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
สรุปก็คือสมชนี่คือเป็นเจ้าภาพในการเคาะเลยว่าจะตัดไม่ตัดใช่ไหม
ก็ ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับครับ
ตอนนี้ข้อมูลที่เรามีมันจะสามารถนำไปสู่การตัดไฟได้เลยไหมคะ หรือว่ารอแค่ขั้นตอนการ
อย่างอย่างที่ผมอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าผมก็ต้องฟังในในในเหตุผลของแต่ละคนเพื่อไม่ให้คือต้อง balance ผลประโยชน์ของของทุกฝ่ายนะครับก่อนที่จะดำเนินก่อนที่จะมีนโยบายหรือ decisions อะไรนะครับ
เห็นเห็น
โอเค
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องแต่มีการเปิดเผยข้อมูลว่ามีตำรวจอะไรต่อเต่าไป
ก็อันนี้อันนี้ก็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 
เป็นหุ้นส่วนนะครับ ต้องตรวจสอบด้วยไหมครับ
ก็ต้องตรวจสอบหมดนะครับผมผมคิดว่ามันถึงจุดที่เราก็ต้อง โปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับ
เมื่อวานนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเปิดหนังสือว่าเคยทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปที่กรมเอเชียตะวันออกแต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับนะครับนี่คือทางกระทรวงได้เห็น
เอ่อเมื่อกี้นี้มีการพูดกันแต่ว่าก็ยังไม่มีการพูดในเรื่องนี้อย่างที่ผมเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องอะไรก็ตามขอนำเข้ามาในที่ประชุมของคณะกรรมการให้มันชัดเจนจะได้เอ่อไม่ไอ้เรื่อง balance ของผลประโยชน์ของทุกคนมันมันมีทั้งมันมีหลายด้านเพราะฉะนั้นก็อยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบูรณาการให้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมานั่งแก้ปัญหากันอีกก็ขอให้ฟังอย่างที่ผมเรียนนะครับขอให้ฟังทางทางท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติได้ประชุมเพื่อที่จะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้ให้ให้ชัดเจนก่อนนะครับ
พรุ่งนี้ครบรอบสี่ปีรัฐประหารเมียนมาครับ
โอเค
หลังจากนี้ไทยจะต้อง
สี่ปีอะไรนะครับ
ดำเนินการ รัฐประหารในเมียนมาครับ เราจะดำเนินการเรื่องเอ่อวิกฤตที่เกิดขึ้นอย่างไรต่อไปบ้าง
เอ่ออันนี้มันมันมีหลายหลายหลายขั้นตอนนะครับเอ่อไม่ใช่เฉพาะแค่ในกรอบของทวิภาคีอาเซียนเองก็มีความให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นในฐานะที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญอย่างที่กระทรวงต่างประเทศพยายามทำมาโดยตลอดทุกท่านก็จะเห็นว่าเราพยายามเปลี่ยน mindset ของทุกคนจากไอ้เรื่องของการขัดแย้งให้มาเป็นกรอบของความร่วมมือไม่ว่าเป็นร่วมมือของทางด้าน ประเทศเพื่อนบ้านร่วมมือในกรอบของอาเซียนทั้งหลายเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ก็มีการรีวิวตอนที่ผมไปลังกาวีก็มีการ retreat นะครับก็มีการพูดคุยกันว่าเราควรจะต้องมีการรีวิวว่าสี่ปีที่ผ่านมา มันมี movement อะไรไปถึงไหน ส่วนใหญ่ก็ยังเห็นว่าก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ คืบหน้านัก ก็ก็เรียนให้ทราบว่าเราเราไม่ได้อยู่เฉยพยายามที่จะ แก้ปัญหา อันนั้นเป็นเรื่องของในส่วนของเมียนมาแต่ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าประเทศไทยโดยบทบาทนำของเราณขณะนี้หลายประเทศให้ความชื่นชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลกตะวันตก ผมไปดาวอส ดับเบิลยู อี เอฟ เขาก็ชื่นชมว่าไอ้สิ่งที่เราพยายามสร้างก็คือ constructive dialogue พยายามเปลี่ยน mindset ของการมองมองเห็นต่างกันเนี่ยกลับมาสู่ความร่วมมือเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็อย่างอย่างอย่างที่ผมเรียนอยู่เสมอว่าในท้ายสุดและความร่วมมือที่เกิดขึ้น มันก็จะนำมาสู่ผลประโยชน์ของประเทศไทย คือพยายามแก้ปัญหา เรื่องของ transboundary crime เรื่อง connectivity สายเส้นสายเอเชียวันอะไรต่ออะไรพวกนี้ซึ่งเป็นผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศเพื่อนบ้าน และเรื่องของ transboundary crime จะเป็นผลกระทบกับประประเทศต่างๆ ทั่วโลก ซึ่งตรงนี้ก็ทุกประเทศก็ให้ความร่วมมือดี ก็ขอให้ให้ให้เราได้ได้ มีการพูดคุยกันต่อ ในกรอบของทั้งอาเซียน bilateral แล้วก็ยังมีอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ซึ่งประเทศเมียนมาก็เป็น สมาชิกของลุ่มแม่น้ำโขง อย่างที่ผมได้กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีไปท่านก็ให้ความสำคัญนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกับเรื่องของฝุ่นควัน สองจุดห้า เพราะฉะนั้นก็ต้องไปไปคุยกันในกรอบของความร่วมมืออนุภูมิภาคด้วย
ท่านคะที่สหรัฐระงับเงินช่วยเหลือค่ายผู้ลี้ภัยตามแนวชายแดนเนี่ยค่ะ เราจะประสานอาเซียนเพื่อหาเงินมาทดแทนตรงนี้อย่างไรไหมคะ
ก็ก็มีการพูดกันกันกันเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวรายละเอียดอาจจะเดี๋ยวผมอาจจะต้องขอตัวเพราะว่าผมผมมีประชุมหลายประชุมแล้วเย็นนี้ผมต้องไปอิสราเอล ก็ขอว่าเอ่อเรามีการพูดกันถึงว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำให้ไอ้ความช่วยเหลือในด้านมนุษยธรรมที่ผมพูดไปสองเรื่องเนี่ยเรื่องสาธารณสุขกับเรื่องการศึกษาเนี่ยมันเห็นผลที่ค่อนข้างชัดเจนเป็น proof of concept นะครับ แล้วเราก็อาจจะต้องมองหาแหล่งความช่วยเหลือนะครับ เช่นองค์กรระหว่างประเทศ ซึ่งการที่เราไปได้รับการ endorse หรือยอมรับจากองค์กรระหว่างประเทศนอกเหนือจากจะมาช่วยแบ่งเบาภาระเราในเรื่องของงบประมาณแล้ว ก็ยังแสดงให้ให้ทุกเห็นทุกฝ่ายเห็นว่าเนี่ยบทบาทของเราในเวทีความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม โดยเฉพาะยิ่งในกรอบของ United Nations หรือองค์กรสหประชาชาติในกลุ่มของ regional grouping ทั้งหลายเนี่ยมันมันมี คุณค่าแล้วก็มีมีมีพลังที่จะ สร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับผู้ที่ ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม นะครับ ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ท่านเลขาครับขอหน่อยครับ
ท่านเลขาท่านเลขาคะหนังสือชี้แจงก
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวส่งหมดเลย นัดแล้ว
ครับ
หนึ่งเดือนจะทำอะไรบ้าง ท่านเลขา แจกแจง หนึ่งเดือนต้องทำไงบ้างครับให้เห็นผลนะครับ
คนที่เหลือก็กำลังตามกันอยู่แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็พยายามจะทำให้ได้แล้วก็อย่างที่ผม ว่าในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
พี่ใหม่เลยก็ได้พี่ใหม่เลยก็ได้
คนหนึ่ง
คือ คือเป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะนำเอา คนไทยนะครับที่ตกทุกข์ได้ยากในทุกๆรูปแบบเนี่ยกลับมาสู่ประเทศไทยแต่ว่าในแต่ละกรณีมันมีความแตกต่างมันมีขั้นตอนที่ต้องทำ ผมทำเรื่องนี้มา กว่าเดือนเมื่อวานนี้ท่าน รัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลก็โทรมาแสดงความยินดีกับผมแล้วก็ยังพูดกับผมว่า โอ้เราเริ่มคุยกันมาเกือบเดือนแล้วก็ดีใจที่ผลมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เราก็ยังคงดำเนินการต่อไปผมก็พูดกับท่านในเรื่องของอีกหนึ่งคนที่เหลือรวมทั้งร่างของสองคนที่เสียชีวิตว่าผมอยากได้ให้กลับมาสู่ประเทศไทยแต่ทางข้อมูลทั้งหมดที่เรามีไม่ใช่เฉพาะแค่ทางทางอิสราเอลแต่ละสิ่งที่เราได้คุยสิ่งที่ผมได้คุยกับทุกประเทศที่เป็นมิตรประเทศของเราเนี่ยนะครับ เขาไม่สามารถยืนยันสถานะของอีกหนึ่งคนที่เหลือได้แต่ทุกคนก็แสดงความ ชัดเจนแล้วก็ยืนยันในความตั้งใจที่จะช่วยช่วยเรานะครับที่จะหา เหลืออีกหนึ่งคนเนี่ยให้ได้แล้วก็จะเอาพยายามเป็นนโยบายที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะต้องพยายามนำกลับมาให้ได้ ขอให้มั่นใจ ไม่ได้หยุดยั้งนะครับผมผมจะไปคุยกับเขา ก็ก็ในเรื่องนี้ด้วยครับ
พอจะมีสัญญาณบวกไหมคะ
<laughs> อย่างที่เรียนนะขนาดตรงตรงตรงในพื้นที่เองเขาก็ยังยังเรียนมาตรงๆว่าเขาเองยังไม่สามารถที่จะหาสถานะของบุคคลนี้ได้ นะครับเมื่อวานท่านรัฐมนตรี ต่างประเทศของอิสราเอลพูดชัดเจนเลยชื่อเขาเลยนะครับคุณพินทาหรืออะไรเนี่ย ก็ก็แสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญนะครับไม่ได้ว่าเขา จะอิกนอ คำขอร้องของเราอย่างที่ผมเรียนนะบางครั้งก็ก็ต้องทำ เงียบๆแล้วมันจะได้ผลมากมากมากขึ้นเราเราทำมาใต้ ไม่ใช่ใต้ดินแต่เงียบๆกับเขามาโดยตลอด จนกระทั่งเรามั่นใจเมื่อวานนี้หลายๆประเทศโทรมาแสดงความยินดีแล้วก็ได้ชื่นชมความร่วมมือที่เรามีอยู่กับทุกๆทุกๆมิตรประเทศนะครับก็ต้องขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณมิตรประเทศทุกทุกประเทศที่ให้ความช่วยเหลือกับผมในเรื่องนี้นะครับกับกระทรวงต่างประเทศไม่ว่าเป็น ประเทศกาตาร์ประเทศอียิปต์ประเทศอิหร่านตุรกีสหรัฐแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งก็ความช่วยเหลือที่ดูแล ตัวประกันสี่คนห้าคนที่ณขณะนี้อยู่ในมือของ ทีมแพทย์ของอิสราเอลนะครับ ครับ
ครับท่านรัฐมนตรีครับแต่ตอนนี้เอ่อมีคนไทยกลับไปทำงานอิสราเอลเยอะมากเลยเรามีการวางแผนป้องกันยังไงหากเกิดเหตุในอนาคตอีกไหมครับ
ผมอันนี้ผมเรียนแล้วนะครับว่าก็ก็พยายามขอให้ คนไทยอย่าอย่าอย่าเพิ่งเดินทางเข้าไปถ้าจะเดินทางเข้าไปทำงานกรุณาอย่าเข้าไปในเขตพื้นที่เสี่ยงภัยอันนี้ผมไปห้ามเขาไม่ได้นะครับ ก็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 ต้องพยายามเตือนกันนะครับแล้วก็ คือคืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วถ้ามีปัญหากระทรวงต่างประเทศมีหน้าที่ดูแลคนไทยอยู่แล้วแล้ว อยู่ในจิตใจของผมผมเรียนเลยนะครับอยู่ในจิตใจของข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศทุกคนที่ต้องการที่จะให้การดูแลคนไทยให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ก็พยายามเตือนกันแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับถ้าถ้า ผมเข้าใจดีนะครับในในในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าถ้าจะเข้าไปแล้วก็กรุณาปฏิบัติตามสิ่งที่ เอส โอ พี ที่สถานทูตได้คุยไว้กับทางฝ่ายทหารว่าอย่าเข้าไปทำในบริเวณที่มันเสี่ยงภัย ครับครับผม
รัฐมนตรีครับขออีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนมาดูงานเรื่องการปราบคอลเซ็นเตอร์ในชายแดนเราครับ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ผ่านกระทรวงต่างประเทศเลยครับผมผมไม่ทราบเรื่องอะไรนะครับ
ที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนมาดูเรื่องการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามชายแดนประเทศไทยอะครับผมทางกตไม่ได้ทราบเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ไม่อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของทางกระทรวง ยุติธรรมใช่ไหมฮะที่เขามีการติดติดต่อกันซึ่งในในท้ายที่สุดแล้ว ก็คงจะมีการคุยกันในภาพรวมอย่างที่ผมบอกอะผมก็อยากเห็นบูรณาการทุกอย่างร่วมกันนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติอย่างกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเราดูในเรื่องของการต่างประเทศแต่เรื่องปฏิบัติก็ต้องฟังทางกระทรวงการต่างกระทรวงยุติธรรม ตำรวจทหารที่เป็นหน้าที่ในการปฏิบัติแต่เราจะบูรณาการยังไงจะจะจะช่วยเหลือกันยังไงก็ก็คงต้องมีการพูดกัน
คือทางสสฝ่ายค้านเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับเรื่องนี้คือจริงๆก็ไม่ควรให้เหมือนจีนเป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวอะครับ
อ๋อใช่ใช่ทุกคนทราบดีครับ อ๋อไม่ไม่ไม่ยังไงก็กระทรวงต่างประเทศไม่ยอมให้จีนเข้ามาทำอะไรโดยที่เราไม่ไม่ ปล่อยให้เขาทำไม่ได้อยู่แล้วครับ